อกสามฤดู กองหมู่เสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนาม ถิ่นบัวตอง ที่นี่แม่ฮ่องสอน ได้มาจัดงานด้านเยาวชนเนาะที่อำเภอขุนยวม ศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม จัดงานรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ดาวแห่งความดีเนาะเยาวชนวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ถ้าวันนี้เรามาช่วยกันปลูกฝังศีลธรรม คิดดีพูดดีทำดี วันข้างหน้าเราก็จะได้ผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม มีศีลธรรม เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าการมาจัดงานวีสตาร์ทุกๆปีเนาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็จะทำให้เราได้เข้าถึงเยาวชนเนาะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเยาวชนเนี่ยในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยต้องบอกว่าเยาวชนวันนี้มีหลายครอบครัว บอกว่าสอนลูกไม่ได้ คุณครูก็ไม่สามารถสอนได้ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็บอกว่ารักงัวให้ผูกรักลูกให้ตี ตีจะได้จำ บางคำนี่พ่อแม่สอนนี่เราก็ยังติดมาเลยนะ ตอนที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมานี่ทำให้เรารู้ว่าเออคำสอนของพ่อของแม่เนี่ย มันสำคัญกับชีวิตนะ เพราะฉะนั้นการอบรมหรือการจัดสัมมนา การจัดงานรวมพลังเด็กดีวีสตาร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอนำบรรยากาศรวมๆเนาะหมายทุกท่านได้อนุโมทนา แล้วก็ขออนุโมทนาผู้มีบุญนะผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนให้กำลังใจเนาะมอบของรางวัลต่างๆ แล้วก็มาจัดเลี้ยงเนี่ยเด็กๆให้อิ่มหนำสำราญ เด็กก็ต้องการกำลังใจ ผู้ใหญ่เองก็ต้องการกำลังใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันเนาะส่งเสริมศีลธรรมส่งเสริมคุณงามความดีทำยังไงให้ผ้าขาวๆเนาะเด็กเราเนี่ยเหมือนผ้าขาวอยู่ที่เราจะเอาสีอะไรไปแต้ม ถ้าเราเอาสี ที่ไม่ดีไปแต้มเอาสิ่งไม่ดีไปแต้ม เด็กก็จะทำตามนั้นแหละ เพราะฉะนั้นวันข้างหน้าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ วันนี้เรามาช่วยกันส่งเสริมศีลธรรมส่งเสริมคุณงามความดีต้นแบบต้นบุญ ต้นแห่งความดีเนาะ ให้กับเยาวชนของเรา เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่กายวาจาใจเนี่ย ถ้าเรามอบให้กับเด็ก ที่ วาจาไม่เพราะ คำพูดไม่เพราะ เด็กก็จะติดตรงนี้ไป ก็จะไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่แข็งกระด้าง ไม่มีความเคารพไม่มีวินัย ไม่มีความสะอาด ไม่มีความเรียบร้อย วันนั้นแหละสังคมเราก็จะอยู่ยาก เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเป็นต้นแบบที่ไม่ดีให้เด็กได้รู้ได้เห็น แม้แต่คำพูดวาจาก็เหมือนกัน ไม่มีใครหรอกเนาะ ที่อยากให้ลูกพูดมึงกูอีไอเนี่ย เป็นคำ สมัยพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย ไม่มีใครให้ลูกเราพูดจาแบบนี้เพราะฉะนั้นต้นแบบการพูดการจาวาจากายวาจาใจเนี่ย จะต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเยาวชนเนาะ ถ้า วันข้างหน้าลูก พูดไม่เพราะทำในสิ่งที่ไม่ดี วันนั้นแหละ เราจะลำบาก สังคมไทยก็จะลำบากในวันนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรมที่ดีให้กับเยาวชนของเราจะได้เป็นคนดีของชาติในวันข้างหน้า